หลังจาก Clash of Clans เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ อุปกรณ์ผู้กล้า แก้วมีอุปกรณ์หนึ่งที่ยังไม่ได้อัปเกรดได้แก่ลูกธนูนะครับ แก้วคิดว่ามันจะต้องทำอะไรสนุกๆได้นะครับกับการเล่น แก้วก็เลยจะเอาไปตีวอลกันครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับเราจะต้องอัปเกรดก่อนเลย เพื่อที่จะให้มันโจมตีแรงขึ้นนั่นเอง แก้วมีแร่วิบวับ แล้วก็แร่เรืองรองครับที่สามารถอัปเกรดได้ เรากดอัปเกรดเลยนะครับเป็นเลเวลสอง เลเวลสาม เลเวลสี่ เลเวลห้า เลเวลหก เลเวลเจ็ด เลเวลแปด และเลเวลเก้านะครับ เพียงแค่เลเวลเก้าเราก็สามารถที่จะเล่นได้แล้วนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าแก้วจะเล่นอย่างไร โดยแก้วจะใช้ อุปกรณ์ผู้กล้านะครับเป็นแบบนี้เลย ก็เอาคิงไปกับขวดน้ำยาคุ้มข้าง แล้วก็ถุงมือยักษ์ครับ มีมีทางฝั่งของหุ่นเชิดผู้เยียวยานะครับ แล้วก็คัมภีร์สองเล่ม แล้วก็ของเจนครับ เดี๋ยวเราจะไปโจมตีกัน ซึ่งสูตรที่ใช้นะครับ แก้วใช้สูตรนี้เลย เราใช้เป็นสายฟ้านะครับ เพื่อที่จะไปโจมตีใส่อาวุธ แล้วก็ให้อาวุธเนี่ยพังลงไปด้วยการยิงลูกธนูไปนั่นเอง มาดูกันว่ามันจะลงตัวตามแผนได้หรือไม่ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะบันเทิงแค่ไหน ก็เลยนะครับ แก้วจะเข้าไปบ้านลำดับที่สาม สี่ก่อนนะครับ สี่ก่อน เพราะยังไม่มีใครตี แก้วจะตีบ้านหลังนี้ชมกันนะครับ ซึ่งแก้วจะเล็งมาครับตั้งแต่ด้านขวาไปด้านซ้ายนะครับ ก็คือเข้าไปที่เสามนะไปที่อินซีสารวานครับ แล้วก็ไปถึงบ้านเลย เราจะต้องเข้าไปนะครับ บอกตรงๆเลยนะครับว่า ไอ ดี นี้เนี่ยแก้วยังไม่ได้ใช้ อุปกรณ์ ลูกธนูยักษ์เลยนะครับ แก้วไม่ไม่รู้ว่าจะลงแม่นไหม แต่แต่มันอยากเล่นนะ สิ่งที่เราจะต้องเล่นนะครับ ที่แก้วพอ พอคิดได้นะครับ ก็คือเราจะต้องระวังกระต๊อบช่างก่อสร้างครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันเยียวยานั่นเอง เพราะว่าเราจะใช้แผ่นดินไหวนะครับไปที่ป้อมอินทรีแล้วก็ เสาโมนานะครับ ก็จะใช้ป้อมอินทรีเนี่ยใช้แผ่นดินไหวหนึ่งขวด และสายฟ้าห้าขวดนะครับ แล้วก็ลูกธนูยักษ์ครับเลเวลเก้าสามารถที่จะยิงโดน แล้วก็จะพังลงไปได้นั่นเอง แต่ปัญหาคือตรงนี้นะครับมันจะมีกระต๊อบช่างก่อสร้างนะครับ เราต้องปล่อยแผ่นดินไหวให้โดนกระต๊อบช่างก่อสร้างด้วยนะครับ เพื่อที่มันจะได้ ซ่อมแซมกระต๊อบช่างก่อสร้างนั่นเอง และไม่มาซ่อมแซมอันอื่นที่เหลืออยู่นั่นเอง แล้วก็ตรงนี้นะครับเราจะใช้สายฟ้าลงไปนะครับ ซึ่งแก้วจะปล่อยลงไป สามขวดนะครับ ถ้าแก้วจำไม่ผิดนะ น่าจะสามขวดครับ แล้วก็เราจะใช้ควีนครับลงไปด้านขวายิงไปเลยนะครับ มาดูกันว่าจะสมหวังหรือจะแห้วนะครับ แก้วไม่มั่นใจเลยนะครับว่าเราจะทำได้ไหมอ่ะมาสรุปกันอีกทีนะครับ แก้วจะยิงจากที่เก็บทองคำนะครับ เข้าไปที่ด้านล่างครับ แล้วก็ไป ก็หวังว่าเราจะ work นะ แก้วยังไม่เคยเล่นมาก่อนนะ ตื่นเต้นตื่นเต้น โอเค ตื่นเต้น เอ้ย จะได้ไหมเนี่ย ก็ดีเลยนะครับ เราต้องลงสายฟ้าก่อนใช่ไหม ซึ่งแก้วจะใช้แผ่นไหวลงไปนะครับ แก้วไม่เคยเล่นมาก่อนเลยอ่ะ เอ่อ เดี๋ยวก่อนแก้วยังไม่ได้ปรับลูกธนูนะครับให้เป็นทางฝั่งของ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับใช่ไหม ใช่นะครับใช่ใช่ใช่ ลูกธนูยักษ์ครับลืมใช้ก็เลยทำให้เรานะครับจบไปที่หนึ่งดาว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอะไรที่เจ็บปวดใจมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราต้องอ่าไปแก้ไขแก้ไขกันในตอนที่สองกันนะครับว่าถ้าแก้วใช้แล้วจะพลาดไหมไม่ได้ซ้อมเลยนะไม่เช่นนั้นในตอนนี้เราจะได้ซ้อมครับโอเคแก้วต้องไม่พลาดแล้วนะครับเดี๋ยวแก้วขอไปที่บ้านก่อนครับแล้วก็ไปที่โรงตีเหล็กครับเขินเลยเขินเลย อ่าเราเอาอันนี้มานะครับแก้วเอาแทน เราไปแทนน้ำยาล่องหนครับแบบนี้เลยเราจะใช้ลูกธนูยักษ์ครับแล้วก็ไปกับ หุ่นเชิดผู้เยียวยาครับเดี๋ยวเราจะไปโจมตีแก้วเล็งบ้านลำดับที่หกไว้นะครับที่แก้วจะโจมตีนะครับแต่ก่อนอื่นเลยแก้วจะต้องขอฐานแคนก่อนครับแก้วจะพลาดไม่ได้แล้ว ก็จะขอฐานแคนครับโดยเราจะใช้เป็นเยติยักษ์ใหญ่ แล้วก็ แก้วไม่แน่ใจนะครับว่ามันต้องเป็นยาอะไร น่าจะเป็นยาบ้าและยาพิษนะครับแล้วก็งั้นเดี๋ยวแก้วค่อยขอยานะครับแก้วไปดูก่อนว่าสูตรที่แก้วใช้มันใช้อะไร โอเคเราใช้แบบนี้นะครับแล้วก็ขอยาเป็น ยาบ้ากับยาพิษนั่นเอง แล้วก็ใช้ดวงฐานถล่มเมืองครับเพราะว่าเราจะใช้การโจมตีกันโอเคเราเช็คก่อนครับควีนน่าจะไม่พลาดแล้วนะครับมากับลูกธนูยักษ์นะโอเคเราจะได้โจมตีกันแล้วขออภัยด้วยนะครับกับการผิดพลาดของแก้วคือที่แก้วเล็งไว้นะครับบ้านมันเป็นทรงเพชรนะฮะแก้วจะยิงจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนครับเพื่อที่จะยิงตรงไปนะครับไปโดนด้านบนด้านบนจะมีทางฝั่งของเสาลาวาแล้วก็เสาโมนานะครับซึ่งทางฝั่งของ นี่เลยนะครับก็จะเป็นกระต๊อบที่สร้างเยียวยาไม่ถึงนะครับเพราะกระต๊อบที่สร้างเยียวยาด้านล่าง แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราจะต้องใช้ เราจะต้องใช้สายฟ้านะครับลงไปให้แม่น แล้วก็เราจะยิงไปนะครับตั้งแต่ด้านล่างขึ้นไปเลย นี่คือแผนที่แก้ววางไว้นะครับไม่รู้ว่าจะได้ไหมแต่ว่าอยากลองแล้วนะครับเราโจมตีกันเลย ก็กดปุ่มโจมตีนะครับแก้วเอาก๊อปปี้รับลวงมาเพื่อที่จะตัดทางด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ก๊อปปี้รับลวงครับลงไป ก็นี่เลยนะครับเราใช้ สายฟ้าลงไปก่อนครับก่อนอื่นแล้วปล่อยลงไปด้านบนก่อนครับเพราะมันไม่มีทางฝั่งของกระต๊อบที่สร้างครับมาเยียวยา แล้วปล่อยแผ่นดินไหวลงไปนะครับแก้วปล่อยลงไป แล้วปล่อยสายฟ้าลงไปนะครับหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะครับแบบนี้เลย แล้วก็ด้านขวานะครับเราใช้ แผ่นดินไหวลงไปนะครับแก้วปล่อยแผ่นดินไหวลงไป แล้วปล่อยสายฟ้าลงไปหมดเลยนะครับเราใช้ควีน ควีนลงไปแล้วยิงไปเลยนะครับพุ่งไปได้ไหมได้วู้ โคตรดีใจเลย โอเคโอเคต่อไปนะครับต้องต้องกู้เกมก่อนครับนางฟ้าถูกโจมตีมานะครับเดี๋ยวแก้วปล่อยอ่ะก็ปิ้นลงไปก่อนครับเพื่อที่จะตัดทาง แล้วก็ queen โอ้ queen queen ตายนะครับเนื่องจาก เราลืมใช้โกแข็งลงไปนะ โอ้โหงานเข้าไอ้แก้วแล้วนะครับมัวแต่ดีใจนะมัวแต่ดีใจทำให้พลาดเลยนะครับพลาดเลยสูตรนี้เล่นยากมากๆเลยนะครับก็ต้องบอกไปเลยนะครับว่าไม่หมูเลยแก้วปล่อยคิงไปด้านขวาปล่อยลงฐานลงไปนะครับแล้วก็กูเดนจะเข้าไปนะครับแล้วก็โจมตีด้านบนแก้วใช้โกแข็งลงไป ปล่อยผู้ทักลงไปลงไปนะครับแล้วก็ใช้ ยักษ์ใหญ่ลงไปนะครับปล่อยพ่อมดลงไปแบบนี้เลย แก้วใช้ยาบ้าลงไปได้นะครับแต่คิดว่าแก้วจะยังไม่ใช้นะครับแต่ว่าทางแก้วออกมาเป็นโกแข็งซึ่งเราสามารถที่จะใช้ skill คัมภีร์มตะได้ครับแก้วใช้ไปเลย ก็จะเยียวยานะครับเพราะว่าแก้วเอามากับคัมภีร์เยียวยานะครับแต่แก้วสนุกนะตอนยิงออกไปนะครับโดนแล้วมือสั่นเลยนะมือสั่นเลยแต่แต่ถือว่าสนุกดีนะครับแต่ว่า queen พลาดนะครับพลาดไม่ฉะนั้นเราอาจจะได้ queen charge ได้อีกนานครับก็ไปกันต่อนะครับเดี๋ยวแก้วซูมออกนะด้านซ้ายนะครับเรามีเจ๊เข้าไป แก้วใช้ยาบ้านครับลงไปที่ยักษ์ใหญ่ได้ไหมแต่ดูเหมือนว่าคิงจะกลายร่างเป็น ตัวใหญ่แล้วนะครับก็จะโจมตีบ้าน บ้านพังลงไปไหมพังลงไปนะครับแล้วก็ด้านบนโจมตีได้นะครับแก้วใช้ยาบ้าลงไปนะครับเพื่อที่จะให้นางฟ้านะครับเยียวยาได้แรงขึ้นด้านบนครับผู้พิทักษ์พงไพโจมตีต่อไปนะครับแก้วเอาเนื้อรักหัวมาครับไม่ได้ใช้นะครับอย่าว่ากันเลยครับแก้วตื่นเต้น เป็นการโจมตีที่แก้วตื่นเต้นหลังจากที่ไม่เคยตื่นเต้นมานานแล้วนะครับเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่แก้วเล่น Clash of Clans ใหม่ๆนะครับตอนอยู่ clan ใหญ่ๆนะครับแล้วแก้วตีวอลเนี่ยแก้วตื่นเต้นมากๆเลยนะครับมือสั่นมือสั่นเลยครับแต่ว่าตอนนี้มันตื่นเต้นอีกครั้งครับเมื่อได้ใช้ลูกธนูยักษ์ครับถ้าผู้ชมฟังเสียงแก้วก็น่าจะรู้นะครับว่าแก้วตื่นเต้นแค่ไหนนะครับมาดูกันว่าแก้วจะเก็บสามดาวได้หรือไม่ ตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าเจ๊จะไปด้านบนครับเราเจอกับทางฝั่งของ ปืนใหญ่นะครับแต่เราจะชิ่งไปได้ เราจะชิ่งไปนะครับเราชิ่งไปเลย แล้วก็เราสามารถที่จะใช้ในลักหัวลงไปได้นะครับแบบนี้เลยและมันจะล่องหนนะครับก็จะขึ้นไปแล้วก็คิงจะโดนโจมตีนั่นเองด้านล่างครับสิ่งก่อสร้างยังเหลืออยู่เยอะเลยนะครับแต่ว่าเราจะได้สามดาวไหมแก้วว่าเราไม่ได้สามดาวเลยนะครับก็พลาดแน่นอนครับมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร โอเคและเจ๊ไปด้านขวานะครับเพื่อที่โจมตีแต่เวลาครับไม่พอนะครับทำให้แก้วไม่สามารถที่จะเก็บสามดาวได้นะครับเป็นอะไรที่เสียดายเลยนะครับเสียดายเลยแก้วอยากให้ดู replay อีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวแก้วดูก่อนครับว่าแก้วดู replay ยังไงเราไปที่อีเวนต์สงครามครับแล้วก็กดโจมตีนะครับเดี๋ยวแก้วจะให้ชมกันว่าแก้วโจมตียังไงเราจะเข้าไป อ่าอย่างนี้เลยนะครับเพื่อที่จะดู แล้วก็เราจะกดเล่นนะครับเพื่อที่จะดูนะครับโดยแก้วปล่อยแผ่นไหวลงไปด้านบนก่อนครับที่เสาโมนะนะครับแล้วก็ปล่อยสายฟ้าลงไปนะครับที่ด้านบน ซึ่งเสาโมนะครับจะต้องใช้แผ่นไหวหนึ่งขวด แล้วก็สายฟ้าสี่ขวดนะครับถึงจะพังลงไป ถ้าเป็นเสาลาวาก็สามขวดครับถ้าเป็นอินทรีห้าขวดครับกับแผ่นไหวหนึ่งขวดโอเคแก้วปล่อยสายฟ้าลงไปด้านบนแล้วนะครับแล้วก็มาด้านล่างครับแก้วใช้ทางฝั่งของแผ่นไหวครับลงไปที่กระต๊อบช่างก่อสร้างนะครับเพื่อที่จะให้กระต๊อบช่างก่อสร้างมันซ่อมแซมมันเองครับมันไม่มาซ่อมแซม เสาละวานครับปล่อยสายฟ้าลงไป แก้วไปควีลงไปนะครับแล้วก็ยิง ฟูเกือบไม่โดนครับแต่ว่าโดนเป็นแนวตรงเลยนะครับยิงไปเป๊ะๆเลยนะครับถ้าผู้ชมจะเล่นสุดนี้นะครับแก้วอาจจะมองว่าต้องดูควีนให้ดีนะครับว่าตอนท้ายพอเรายิงไปแล้วนะครับตอนต้นเกมแล้วควีนเนี่ยมันเจอกับเสาลาวาไหมเจอกับอาวุธอะไรหรือเปล่าครับอย่างเช่นแก้วเนี่ยเจอกับเสาลาวาครับแล้วแก้วลืมปล่อยตัวแข็งลงไปนะครับแก้วมัวแต่ตื่นเต้นก็เลยทำให้ควีนตายลงไปนะครับไม่เช่นนั้นแก้วเชื่อว่าไม้นี้แก้วได้สามดาวยังไงก็ตื่นเต้นไหมชอบเนาะไว้เดี๋ยวแก้วจะลองเอามาเล่นอีกนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบเอาไปเล่นบริเจนไหมน่าลองนะน่าลองนะโอเควันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนครับถ้าคุณผู้ชมชอบกดไลค์กดแชร์ได้นะครับวันนี้แก้วลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ